ดอกผักกระโดนนี่กินกับหยังหือนี่ มาเบิ่งนำกันมาเบิ่งใกล้ๆเขาเจยนี่ นี่นี่บ้าน เอฟ ซี นี่เคยนี่เคยกินอยู่บ่นี่ดอกผักกระโดนนี่นี่
คุณเจยยังบ่เคยกินเด้อดอกมันนะ
เอาอันนี้นะเขาเอาไปกินตำเมี่ยงตำส้มตำใส่อันบักเขือคืนแล้วก็ตำใส่บักขามโนอันบักขามเปียกนะนะนี่
เอาบ่ โอ้
นี่ ดอกผักกระโดนนี่อู้สมางามมาหลายเทบางในพุ่นน่ะ
อืม
นี่แต่ดอกงามๆมึงในพุ่นน่ะ
อืม
นี่ อันนี้กินได้นะคะ ใบมันนี่ก็ไปกินกับเมี่ยงกับหยังก็ได้แต่ว่าหมากมันก็กินอีกแบบหนึงนี่
อืมเคยเคยกินแต่อันยอดมันกับใบมันบ่เคยกินดอก
โอ้ยกินได้เบิดได้ค่ะ นี่
อืม
ผักล่างอ่างหญ้าเก็บมากินนี่งามงามงามจังสี่ก็กินได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ งามนั่นนี่ก็กินได้ได้ค่ะ สวยแล้วกินได้ด้วยค่ะ เอาดอกเอาดอกตูมมันเด้ออย่าไปเอาดอกบานมันได้
เอาบ่ดอกบานนั้นกินบ่ได้บ่
ได้อยู่แต่ว่ามันสิตำกินน่ะนะนี่ตำกินดอกตูมมันนี่
อันนี้คือตำคือตำคือเมี่ยงนี่บ่
ตำคือเมี่ยงนี่นี่นี่
อืม
อุ้ยผักเกษตรกับเป็นตะกินแท้เก็บไปกินก็นี่ เห็นผักยังก็กินได้เบิดนี่อันนี้อันนี้ไปตำกินนี่จ้ะ นี่ ดอกผักกระโดนค่ะ
อืม
กินได้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวสิตำดอกผักกระโดนสุกินค่ะ